ครับ สวัสดีครับกับคนมหาสารคามอำเภอกุดรังนะครับ วันนี้จะมาแฉกลโกงนะครับ ซึ่งมาหลายรูปแบบนะครับแต่ก่อนก็มีไอ้เรื่องคุณตันแจกล้านนะครับ ทั้งที่คุณตันก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เปิด เฟซบุ๊ก ขึ้นมาก็จะมาแจกไม่ได้แจกล้านอย่างเดียวนะครับ แจกสี่ล้านนะครับแลกกับบัตร True Money อะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้ก็เจอนะครับแต่ก่อนคุณตันผมว่าจะทำคลิปเหมือนกันนะครับ ผมก็ว่าเอ๊ะไม่น่าจะมีใครตกเป็นเหยื่อ ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แต่สรุป <laughs> ก็ยังมีคนตกเป็นเหยื่ออยู่นะครับ วันนี้ก็เจออีกนะครับ ก็เลยเอานี่เป็นอีกกลโกงหนึ่งนะครับ ที่ที่หากินบนความละโมบของเรานะครับ จนอยู่แล้วนะครับ จนอยู่แล้ว ก็หวังว่า เออ ถ้าได้เงินจากเขา ก็จะเอามาปลดหนี้ปลดสินนี่แหละครับ มีอะไรก็ขายมีอะไรก็จำนะครับ ยิ่งจนก็ไปอีกนะครับ อันนี้เป็นการแฉนะครับ อ่านอ่านไปด้วยกันนะครับ ฉันเป็นทหาร ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ หากินบนความละโมบโลภมากของเรานะครับ ฉันเป็นทหารอเมริกันที่ทำงานในฐานะกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในซีเรียในสงครามต่อต้านการก่อการร้าย อาชีพของคุณคืออะไรนะครับ ฉันเป็นหญิงโสด คุณเป็นเด็กกำพร้าหรือแต่งงานแล้วนะ ผมก็ตอบแต่งงานแล้วนะครับ ฉันอาศัยอยู่ในค่ายทหารในไซบีเรีย ในซีเรีย ซึ่งฉันอ่านเองได้ไหมนะครับ อ่านเองได้ไหม ถ้าอ่านมันจะนานนะครับ แล้วเขาก็แสดงเอกสารอะไรมาให้เรานะ เอาละ ฉันมีเหตุผลพิเศษว่าทำไมฉันถึงติดต่อคุณ และมันเร่งด่วน นี่คือหนังสือเดินทางพลเมืองอเมริกาของฉันนะ ผมจะอ่านเฉพาะท่อนที่สำคัญนะ เขาจะเขาก็จะแสดงเอกสารมา <laughs> น่าเชื่อถือไหม ทำยังไงก็ได้นะครับ เอกสารนะครับ แต่ถามว่าทำแล้วถือไว้ได้ไหม ถือแล้วตำรวจจับ <laughs> เอกสารปลอมใครก็ทำได้นะครับ คอมทำได้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เอกสารก็ส่งมานะครับ แล้วก็เขาก็มีเรื่องมีราวอะไรจะพูดให้ฟัง เล่าประวัติเขาแล้วก็เป็นทหารในซีเรียนะครับ แล้วก็ไปสู้รบตบมืออะไรตายไปได้เยอะ จับผู้ก่อการร้ายได้ อะไรเขาก็ว่าไปนะครับ อ่า นี่นะครับ <laughs> ใครก็อ่านได้นะครับ หยุดหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็อ่านเอาก็ได้นะครับ แต่ผมอ่านมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวจะอ่านท่อนเฉพาะที่สำคัญสำคัญให้ฟังนะครับ ว่าเขาจะมาหลอก ไม่กี่วันที่ผ่านมาทหารของเราเผชิญหน้าแลกเปลี่ยนกระสุนกัน น่าจะเป็นยิงกันนะครับ ใช้โปรแกรมแปลมันก็อย่างนี้นะครับ มือปืนบางคนในที่สุดก็มีทหารของเราสามคนถูกยึดของในเหตุการณ์ ในขณะที่มือปืนสิบหกคนถูกฆ่าตายในฐานะพยาบาลในกองทัพบก ฉันและกลุ่มของฉันรีบพบแพทย์ เพื่อนเพื่อคนของเราได้รับบาดเจ็บณจุดที่มีคนปืนสิบหกคนถูกยิงตายว่างั้นนะครับ แล้วก็ส่งรูปการสู้รบมานะครับ ฉันเห็นสองกางเกงและแสดงให้เพื่อนของฉันและเราตัดสินใจที่จะบังคับให้เปิดกางเกงว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ได้ทำอย่างอื่นได้ภาษาเขียนแปลผิดนะครับและค้นพบดอลลาร์จำนวนมากในนั้นและเราก็ทำเช่นเดียวกันกับหีบอื่นๆและเห็นสิ่งเดียวกัน และเราก็หยิบต้นหยิบลำต้น และเข้าไป บางอย่างเช่นร้านกาแฟและนับเงินน่าจะไปแอบนับเงินว่าอย่างนั้นนะครับ และแบ่งปันให้กับตัวเองและของฉันมีมูลค่า สามจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเงินที่ฉันต้องการลงทุนในประเทศของคุณนะครับก็คือ อยากจะลงทุนในประเทศเรานะครับแต่ขนเงินมาเองไม่ได้นี่นะครับเห็นไหมเงินนะครับต้องให้เราช่วยเหลือนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นขนทองนะครับ ขนทองจะมาฝากไว้ที่เราจะมาลงทุนกับเรา นะครับแต่จะมีค่าดำเนินการ ว่าอย่างนั้นให้เราโอนเงินไปให้เขาก่อน ว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> เอ่อโปรดยอมยอมรับนี่มาอีกแล้วนะมาเป็นทีมนะครับอันนี้ผมคุยอยู่กับผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วก็จะพยายามให้เราเข้าไปอีเมลตัวนี้นะครับคือเข้าไปผมเปิดดูนะครับแต่ไม่เข้าไปนะครับเปิดดูแต่ไม่เข้าไปอ่ามันจะเป็นโปรแกรมโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมเลยไม่เข้าไปก็เลยว่ามาเป็นทีมนะครับไม่ได้มาคนเดียวเอ่อ เอ่อขอเป็นเพื่อนมาไม่ไม่นานนะครับไม่นานนะครับไม่ไม่ไม่น่าจะถึงวันสองวันประมาณนี้นะก็ออก ผมก็รู้อยู่แล้วนะครับรับรับเพื่อน ก็ไม่รู้จะว่าไงถ้าไม่รับ เนาะเจอเพื่อนเราจริงๆเรากดไม่รับเพราะว่าโปรไฟล์เขาก็ไม่ใช่รูปเขาจริงๆนี่ผมอยากให้ใช้โปรไฟล์ตัวเองจริงๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่านายหมานายแมวหรือนายคนหรือเพื่อนเราหรือพ่อเราผมก็ไม่รู้ <laughs> บางคนไม่มีรูปเลยนะครับ นี่นะครับเอาอ่านด้วยเด้อ ในที่สุดฉันต้องการให้คุณยืนอยู่ในฐานะผู้รับผลประโยชน์และได้รับเงินทุนและรักษาความปลอดภัย เพื่อทันทีที่ฉันมาถึงประเทศของคุณนะครับฉัน จะช่วยฉันในการลงทุนในกิจการที่ทำกำไรได้ดีฉันจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดสำหรับความช่วยเหลือหลังจากที่คุณได้รับเงินฉันเชื่อว่าฉันสามารถไว้วางใจคุณได้ว่าอย่างนั้นนะครับ คาดคร่าวๆก็คือน่าจะมีค่าดำเนินการ สักหกเจ็ดหมื่นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะขอที่อยู่เรามานะครับนี่แหละที่อยู่ <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงขอบัญชีธนาคารธนาคารพวกนี้เก่งนะครับพวกนี้เก่งนะครับเอายังไงก็ฝากไว้นะครับเออคือเขาก็หากินความกับความอยากได้ นี่แหละครับอยากอยากได้ของเรานี่แหละ ความอยากได้ความอัตคัดอยู่แล้วความจนหนี้สินก็รุมเรานะครับเขาก็เลยเอาเงินมาล่อเรานะครับเงินมาล่อเราก็หวังว่าจะได้เงินก้อนนี้ก็จะไปปลดหนี้ปลดสินได้จะได้มีเงินใช้จ่ายนะครับมีอะไรก็ขายก็เลยก็จำนำไป <laughs> นี่นะครับเอาฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับกับคนมหาสารคามอำเภอกุดรังครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับเขาหากินกับความโลภของเราครับ